เตาแม่เหล็กไฟฟ้า 3,500 วัตต์ครับที่ช่วยการทำอาหารของคุณสะดวกขึ้น และทุกขั้นตอนควบคุมง่าย ทนทาน พร้อมให้คุณสร้างสรรค์เมนูอร่อยได้ทุกวันทีเดียวนะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ท่านเห็นนี่นะครับ 3,500 วัตต์ครับ ความแรงที่คุณควบคุมได้ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ YS 3505นะครับขุมพลัง 3,500 วัตต์ที่ไม่เพียงแต่ให้ความร้อนเร็ว แต่ยังช่วยประหยัดพลังงานด้วยการควบคุมอุณหภูมิ ความถี่ ตัวแปร 8 เกียร์นะครับที่คุณสามารถปรับให้เข้ากับเมนูอาหารที่ ต้องการนะครับได้อย่างแม่นยำนะครับ จุดเด่นของสินค้านี้นะครับก็คือควบคุมได้ตามใจนะครับด้วยระบบควบคุม 2 โหมด ทั้งแบบลูกบิดและก็ปุ่มนะฮะกำหนดความร้อนที่ต้องการได้อย่างสะดวกนะครับ จับเวลาได้นานนะครับ ตั้งเวลาการทำอาหารได้นานถึง 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องอาหารสุกไม่ทั่วถึงนะครับ ด้านคุณภาพนะครับ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลส แข็งแรงทนทานนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม พร้อมแผงคริสตัลนะครับ สีดำเพิ่มความหรูหราให้กับห้องครัวของคุณนะครับ รับประกันความพอใจนะครับ รับประกันสินค้า 12 เดือนนะฮะ มั่นใจในคุณภาพและการใช้งานที่ยาวนานครับ ให้การทำอาหารของคุณง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพ ด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้า YS 3505ครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาหารเมนูอะไรความอร่อยก็เป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ